สี่ประตูใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับพี่
ไม่ได้ออกเลย
ก็คือ
ยกเว้นแค่แบงค์สิบใบเดียว
ออกรถสิบบาทไม่มีจ่ายเพิ่มวันนี้บอกครับไม่ดีจริงลูกค้าไม่เดินทางมาจากที่ หลายคนชอบบอกนะซื้อของกรุงเทพผมบอกไม่เกี่ยวหรอกครับว่าที่ไหนนะเพราะตอนนี้เหมือนที่บอกครับซื้อรถกระป๊อปอะเหมือนซื้อเหมือนป้ายแดงป้ายแดงเนี่ยซื้อที่ไหนก็เหมือนกันดูแลเหมือนกันใช่ไหมผมเหมือนกันครับออกรถผมก็ดูแลเหมือนป้ายแดง นะแล้วแต่งให้พร้อมสิบบาทไม่มีจ่ายเพิ่มนะครับอันนี้มาจากไหนนะครับ
ลพบุรีครับ
อุลพบุรีนี้คือกี่กิโล
สี่ร้อยห้าร้อย
แล้วไม่ผมเห็นบางคนชอบบอกว่ารถกรุงเทพรถดีรถเยอะอันนี้คือถ้ามากับผมกับกรุงเทพอันไหนใกล้กว่ากัน
กรุงเทพใกล้กว่า
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมานี่ไม่ไปกรุงเทพพี่
ก็โปรเลยสิบสิบแลกแสน
อ๋อโปรเลย แล้วเขาบอกว่าส่วนมากไม่จริงอ่ะโฆษณาเป็นไงพี่
จริงนะครับ ไม่เชื่อก็ลองมาดู
อ่าเหมือนที่บอกไม่อยากให้เชื่ออยากให้ลองนะอ่านะครับแล้วเป็นไงครับสี่ประตูใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับพี่
<laughs> ไม่ได้ออกเลย
ก็คือ
ยกเว้นแค่แบงค์สิบใบเดียว
ออกรถสิบบาทไม่มีจ่ายเพิ่มแม็กจัดให้ทุกอย่างจัดให้ประกงประกันให้หมดเลยเหรอไม่มีไม่มีเพิ่มนะ
ครับผมไม่มีเลย
แล้วออกยากไหมพี่สี่ประตู
ไม่ยากครับ ก็จะเป็นช่วงที่โอนจอง เก้าสิบเก้า บาท ก็คือนอกนั้นฟรีหมดเลย มีแบงค์สิบใบเดียวแลกได้
ออกแค่นั้นเลยแล้ว
ครับผมแลกเงินดาวน์
ใช่ไหม
ครับผม
แค่นั้นเลยนะครับพี่แล้วเป็นไงครับการบริการของที่นี่
ดีครับ ก็คือทันใจ
การบริการถ้าเป็นสักสิบคะแนนนี้ให้น้องสักกี่คะแนนพี่ที่นี่
สิบครับ สิบ
ให้สิบอะไม่หักเลยนะพี่นะ
สิบเลยไม่หักครับ
โอเคครับยอดยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวขอดูรถนิดนึงนะพี่นะ
ได้
สี่ประตูยกสูงโคตรหล่อคันนี้งวดหกพันแปดนะฮะผมนะเสื้อผมไม่ต้องดาวผ่อนถูกแล้วก็ได้เหมือนออกใหม่เลยนะครับยังไงนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ครับใครสนใจด่วนนะฮะพี่สิบคนแรกเท่านั้นกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาแล้วโทรมาเลยที่เบอร์
ศูนย์แปดสามแปดแปดเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเก้าค่ะ
หรืออะไรมาที่
เบอร์นี้ได้เลยค่ะ
อีกแล้ว ครับ